สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้น คืนถิ่นครับผม นี่ครับผม มื้อนี้นะครับ บ่าวจิ้นมาใส่เบ็ดครับผม นี่ ใส่เบ็ดยามเว็นนะครับ เหยื่อปลาเข็งน้อยนะครับ นี่นะครับ เบ็ดทั้งเบิด 60 หลางนะครับ นี่ครับ เหยื่อเป็นปลาเข็งน้อยนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ปลาเข็งน้อยหรือว่าปลาหมอน้อยนะครับ นี่นะครับ ปลาหมอนะครับ นี่ครับผม มาใส่ยามเว็นนะครับ นี่ก็คือหมายที่จะใส่นะครับ นี่ครับผม เอาเหยื่อปลาเข็งน้อยใส่นะครับ เพราะว่าอาศัยนะครับ ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับ อันนี้คือวัฏจักรของมันนะครับพ่อแม่พี่น้อง อย่าว่า เอ้ย บ่าวจิ้นคือเอาปลามาใส่ มันเป็นเหยื่อของมันนะครับ เป็นวัฏจักรของมันนะครับ ที่ว่าปลาใหญ่กินปลาน้อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหยื่อมันก็อึดนะครับ เหยื่อเดือนบ่มี เฮาก็ใส่เหยื่ออื่นแทนนะครับ บ่ว่าสิเป็นเหยื่อฮวกนะครับ เหยื่อกะปูน้อยนะครับ เหยื่อเขียดนะครับ สามารถเอามาเป็นเหยื่อได้เบิดนะครับ ปลาเข็งน้อยนี่นะครับ ปลาเข็งน้อยส่วนมากนะครับ ปลาข่อสิกินนะครับ นี่ครับผม ปลาข่อใหญ่นะครับ ปลาข่อใหญ่หรือว่าปลาช่อนเฮานี่นะครับ ไปลุยกันเลยพี่น้อง ไปเบิ่งนะครับ ว่าบ่าวจิ้นสิใส่ได้หมานคือเก่าหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามื้อวานนะครับ บ่าวจิ้นมาใส่นะครับ เบ็ด 21 หลางนะครับ ได้ปลาข่อสี่โตนะครับ เป็นปลาข่อข้าวต้มสองโต แล้วก็ปลาข่อใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาข่อน้อยตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาบู่ตัวหนึ่งนะครับ ถืกฮอดนกนะครับ นกก็กินเหยื่อปลาหมอนะครับ <laughs> หรือว่าปลาเข็งน้อยนะครับ ไปเลยครับ ไปเลย ไปเบิ่งครับ ลุยๆครับผม สิหมานบ่นะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิยามให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นก็สิขออนุญาตใส่เบ็ดไปก่อนนะครับ แล้วก็จั่งยามให้เบิ่งนะครับ ว่าถืกหรือเปล่านะครับ ไปครับ ลุยๆครับผม วิธีการใส่เหยื่อปลาเข็งให้เบิ่งนะครับ ว่าเฮาเกาะจั่งใดเนาะ นี่นะครับ วิธีการใส่เหยื่อปลาเข็ง นี่นะครับ ปลาเข็งน้อย โตมันก็สิน้อยนิดเดียวนะครับ เอา นี่นะครับ ปลาเข็งน้อย เห็นบ่พี่น้อง มันคือจับบ่ค่อยอยู่เลย นี่นะครับ ปลาเข็งน้อย นี่ครับผม เฮาก็เกาะตรงปากมันนี่นะครับ นี่ครับผม เกาะปลาเข็งน้อยให้เป็นปลาเป็นนะครับ ให้มันดิ้นนะครับ ปลาข่อก็สิเห็น ปลาข่อก็สิมาสวบนะครับ นี่ครับผมนะครับ หลังจากเฮาเกาะเหยื่อเรียบร้อยนะครับ เฮาก็ใส่บาดนี้นะครับ ใส่หาบ่อนใส่นะครับ นี่ครับผม ครับ วิธีการใส่กัน ปัดให้มันแปนแหน่จักหน่อยนะครับ นี่ครับ เพราะว่าบางเทื่อปลามันข้องนะครับ ปลามันข้อง ปลาเข็งก็สิตายนะครับ พวกปลาข่อก็จะบ่กินนะครับ นี่ครับผม ใส่ลงไปให้มันลอยอยู่จั่งซี้นะครับ นี่นะครับ นี่ให้เหยื่อมันดิ้นอยู่จั่งซี้นะครับ ปลาข่อมาเห็นปลาข่อก็สิกินนะครับ นี่นะครับผม ไปครับผม ลุยครับ บ่าวจิ้นมายามเบ็ดแล้วนะครับ มาเบิ่งนะครับ นี่สิได้บ่ โอ้ หลังแรกก็ถืกปลาข่อแล้วนะครับ นี่ครับผม อุ๊บ นี่ครับผม ปลาข่อครับ ปลาข่อน้อย ปลาข่อน้อยพี่น้อง นี่ครับผม หลังแรกได้ปลาข่อครับผม ครับผม ปลดปลาก่อนเด้อพี่น้อง นี่ครับผม ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับผม ปลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาข่อ นี่ครับผม ไป ลุยต่อครับ ยามต่อไป ไปครับ หลังแรกก็หมานแล้วนะครับ ได้ปลาข่อครับผม หลังนี้บ่ถืกครับผม หลังนี้ถืกปลาแล้วนะครับผม นี่ครับผม ยามมาหลายหลังแล้วนะครับ หลังนี้ถืกแล้วนะครับ จักปลาหยังนะครับ เบิ่ง โอ้ ปลาข่อครับ ปลาข่อ ปลาข่อ อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ นี่ครับผม โอ้โห ปลาข่อครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม ปลาข่อครับ นี่ได้แล้วครับผม บ่าวจิ้นขออนุญาตปลดก่อนนะครับ เดี๋ยวมันหลุดครับผม นี่ครับปลาข่อ ได้ตัวหนึ่งแล้วครับผม นี่อยู่ในนี่อีกนะครับ มีแยงอีกครับผม หลังนี้ก็ถืกแล้วพี่น้อง ครับผม มาเบิ่ง มาเบิ่งปลาหยังเนาะครับ เมื่อกี้ก็ได้ปลาข่อนะครับ ตัวใหญ่เติบอยู่นะครับ นี่ครับผม เอ๊ะ คือนิ่งๆ บ่า ถืกอยู่บ่ฮึ เบิ่งดู โอ้ย ถืกอยู่ครับ ปลาข่อครับผม ครับผม ตัวบ่ใหญ่ครับผม นี่ครับผม ตัวส่ำด้ามพร้านะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นปลดปลาก่อนนะครับ ปลดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับผม ปลาที่ได้นะครับ นี่ก็พอได้กินอยู่นะครับ นี่ครับผม ใส่เหยื่อก่อนนะครับ บ่าวจิ้นมายามเบ็ดแล้วนะครับ ยามมื้อเช้า นี่ครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ มื้อนี้ก็สิครึ้มๆนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ได้ข่าวว่ามีพายุเข้านะครับ นี่ครับ ไปยามเบ็ดครับผม สิถืกบ่ โอ้ หลังแรกเนี่ยนะ หลังนี้คือโก่งคิงนิ่งจังซี่เนาะ เดี๋ยวนะครับ โอ้ หลุดพ่อแม่พี่น้อง หลุดครับผม บ่ถืก นี่ หลุดนะครับ โอ้ เบ็ดหักครับผม หักอยู่บ่ฮะ บ่หัก <laughs> หลุดครับผมหลังนี้ ไปยามต่อครับผม ลุยครับ ครับ ยามต่อ แต่รู้สึกว่าหลังนี่คือสิถืกนะครับ แต่ย่านหลุดอยู่นะครับ เพราะว่าคันมันโก่งครึ่งหนึ่งอยู่ โอ้ ปลาหรืองูเนาะ เบิ่งนะครับ นี่ ย่านงูเอ้ย โอ้ น่าสิเป็นงูนะครับ นี่ ดึงขึ้นมาโคกพี้นะครับ โอ้ งูอีหลีครับผม พี่น้อง นี่ครับ ติดงู นี่ครับ เห็นบ่ครับ งูครับผม นี่ ปล่อยเรียบร้อยนะครับ ตัดเชือกเรียบร้อยนะครับ <laughs> ไปครับผม ถืกฮอดงูนะครับ งูมันมากินปลานะครับ งูแถวนี้มันหลาย มันฮกนะครับ หลังนี้เป็นไง ฮะ หลังนี้คือจังซี่นะครับ น่าจะติดปลานะครับ โอ้ ปลาข่อครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม นี่ปลาข่อข้าวต้มนี่ครับผม พ่อแม่พี่น้อง ถืกปลาข่อข้าวต้มครับผม นี่ เดี๋ยวบ่าวจิ้นขอปลดปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวมันสิหลุดครับผม นี่ครับ ปลาข่อข้าวต้มตัวใหญ่อยู่ครับผม ปลดปลาก่อนนะครับ หลังจากที่ถืกงูมาแล้วก็ได้ปลาแล้วนะครับ ปลดปลาเรียบร้อยนะครับ ปลาข่อข้าวต้มนะครับ นี่เรียบร้อย ใส่ถุงพายเรียบร้อยครับผม ไป ยามต่อครับผม หมานแล้วนะครับ <laughs> หมานทั้งงูนะครับ หมานทั้งปลานะครับ <laughs> ครับ หลังต่อไปเป็นไดเนาะ นี่ครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ฝนก็สิตก ทางนี้บ่ถืกนะครับ เอ้า เหยื่อยังยังอยู่นะครับ นี่ อึ๊บ โอ้ นี่ครับผม วิธีการใส่เหยื่อปลาเข็งนะครับ นี่ครับ ให้มันลอยอยู่จังซี่นะครับ ครับ เหยื่อยังยังอยู่ เก็บไว้ใส่อีกก็ได้ครับผม ไป หลังต่อไปเป็นไง หลังนี้เหยื่อหล่อนนะครับ ฝนก็เริ่มตกรินแล้วนะครับ เริ่มสิปล่อยๆ แล้วนะครับ เดี๋ยวยามไปเรื่อยๆ นะครับ หลังสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับผม หลังสุดท้ายแล้ว ยามมาเบิดแล้วนะครับ เบ็ด 50-60 หลัง โอ้ ถืกอยู่นะครับ นี่ครับผม โอ้ เป็นปลาดุกครับผม นี่ นี่ครับผม ปลาดุกครับ <laughs> นี่ครับผม ปลาดุกกินปลาเข็งคือกันนะครับ นึกว่าสิบ่มีปลาดุกกินปลาเข็งนะครับ นี่ครับผม ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับผม นี่ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ครับเบ็ด เบ็ดทั้งเบิด น่าจะประมาณ 50 หลังได้นะครับ นี่ ได้ปลานะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นมาสรุปให้เบิ่งนะครับ ที่ได้มื้อนี้ก็สิ นี่ครับผม ได้ปลาข่อข้าวต้มตัวหนึ่งครับผม แล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ บ่าวจิ้นก็บ่ค่อยได้ลงยูทูบปานใดนะครับ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ